เด เค อา ยอมเปิดใจแล้วครับถึงสาเหตุที่หายหน้าไป หนึ่ง ปีก่อนมาเซ็นสัญญากับทางฟิออเรนติน่าครับดาวิด เด เค อา ครับมือกาวของทางฟิออเรนติน่าทีมในลีกอิตาลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการหายหน้าจากวงการฟุตบอลไประยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มด้วยเหตุผลที่ว่าสำหรับดาวิด เด เค อา เองเชื่อว่าทุกคนเองยังคงจำกันได้อย่างขึ้นใจนะครับว่าอดีตผู้รักษาประตูชาวสเปนคนนี้ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับหลังการเข้ามาขององเดรโอนาน่าในยุคกุนซือคนเก่าอย่างเอริกเทนฮากซึ่งโกรายนี้เองเขาไม่ได้รับการต่อสัญญานะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ตกเป็นข่าวการเซ็นสัญญาไปกับอีกหลายๆทีมในทั่วโลกรวมไปถึงทั่วยุโรปด้วยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กลับมาได้เห็นชื่อของเขานั้นไปเซ็นสัญญาอยู่กับทีมไหนเลยนะครับซึ่งนั่นเองก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาต้องการจะอยากที่จะหยุดพักนะครับหลังจากลงเล่นในลีกสูงสุดมาเป็นระยะเวลาหลายปีครับอีกทั้งยังยอมรับด้วยนะครับว่าการไปร่วมซ้อมกับทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็ทั้งซิตี้นั้นช่วยเติมไฟความกระหายในการกลับมาลงสนามให้ได้มากยิ่งขึ้นเลยครับแล้วตัวของเขาเองยังปิดท้ายไว้ด้วยนะครับว่าณเวลานี้ยังไม่มีความคิดที่จะเลิกเล่นหรือว่าแขวนถุงมือแต่อย่างใดครับแล้วเพื่อนๆแหละครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับถึงตัวของดาวิด เด เค อา แหม่ยังคิดถึงตัวของเขาอยู่กันไหมครับและอยากให้กลับมาเล่นในอังกฤษกันหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ